เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป
ตามไม่ทันหรอก
เดี๋ยวตามไปท้ายแถวแล้ว ขออีกทีขออีกที
วิดีโอใช่ไหม
รถสวน
ด้านซ้ายมือ
เปลี่ยนเกียร์ต่ำไหลเข้าไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนเกียร์ต่ำไหลไปเรื่อยๆทางออกมีสองทาง
สามารถเข้าไปสักการะ
น่ารักตำรวจ
จ้าเอ๋
เขามีก๋วยเตี๋ยวนะ มีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ที่นี่นะ
รอบนั้นนะเขาเลี้ยงกระเพาะปลาแบบใส่แบบ
ใช่
อ่างแบบ
เอาสิงโต
รูปแล้วถ่ายเยอะๆตรงนั้นน่ะเราเอากูบ้าง เดี๋ยวเขาอ่านไม่ไหวแล้วปั่นเขาก็ไม่ไหว
เดิน
ปั่นบ้านได้
ตอนนี้ใจผมเริ่มมา
มาดีแล้วมาใจมันฟูดีดีใจ
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ไหวก็ขึ้นรถ มันมีรถสองแถวตามหลังยังไม่มีใครขึ้นเลยสักคน
จริงครับปั่นไม่ไกลปั่นมาไม่ไกล
น่าชวนวันมาด้วยดีกว่ามันมาไม่ได้ติดแม่มัน
เสียราหน้าโทรมาสถานลงรถที่บ้านเสร็จยังเดี๋ยวคณะผู้บริหารไปกินข้าวกัน นี่แวะอีกครั้งก็จบเลย
เหลืออีกที่หนึ่งวัด
ครับเย็นๆครับผม น้ำเย็นๆครับผม มันโคตรมันเลยว่ะ
ฮะ
นี่โคตรมันเลย ต้องเล่นกันหน่อยแล้วแหละ ไม่ได้ต้องเล่นกันหน่อยแล้ว ครับนั่งรอบๆต้นไม้ครับใต้ตรงไหนนู้นเลยครับในสวนน่ะ
ครับพี่ครับ เข้าไปได้เลยครับเฮีย
ไปเข้าไปดูวิหารครับด้านนี้เลยนะครับ
เขามีเฉาก๊วยตรงนู้นด้วยอ่ะ เห็นในซอยเมื่อกี้เขามีเฉาก๊วยอ่ะ
เฮ้ยหาเก่งอ่ะ
มีรูปนะป้าที่ถ่ายตรงอุโมงค์อ่ะ เนี่ยไม่ค่อยมา
แม่มาจอดฝั่งนี้กันเนี่ย เดี๋ยวเผื่อรถเขาวิ่ง
พี่ตั้งแต่มันกลับจากที่สวนผึ้งแหละมันไม่ปัก
ถ่ายวิดีโออยู่
เอา เอา
อุ้ยไม้เบยกระจายเลยนะ นี่พี่ตี
เอไปแล้วเหรอ
หน้าหน่อย
จักรยานมาแล้วจักรยานมาแล้ว
ใช้เกียร์เบาเลย กลัวไม่ทันเขา
ครับขอบคุณมากเลยนะออกครั้งที่สี่เลยนะครับแผนของเราได้กำหนดครั้งที่สี่นะครับเราเปลี่ยนสถานที่วันนั้นนะแหมเป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะทีนี้บอกว่าเดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งนะก็ติดตามทางเพจแล้วกันเดี๋ยวท่านมาเอาความชัดเจนในครั้งที่3วันที่30มิถุนายนนะ เพราะจะหยุด4วันนะครับ วันปีนี้อาสาฬหบูชาตรงกับวันเสาร์ที่20กรกฎาคมพอ21วันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันเข้าพรรษา แล้วพอวันจันทร์ก็หยุดชดเชยวันอาสาฬหบูชา วันอังคาร30 ปีริมคลองภาษีเจริญโอ้โห
ผมก็จะพยายามกินให้ถึง30 ปี
ประกาศจะได้ดูเลย
แล้วไม่ได้กินนะข้าวมันไก่ก็ไม่ได้กิน
อุตส่าห์ต่อแถวมาถึงตรงหน้าปุ๊บข้าวหมด
บอกแล้วข้าวมันไก่อร่อย นี่น้ำจิ้มเยอะแยะเลยอ่ะนู่นนู่นอีกจานข้าวมันไก่เยอะแยะกินเลย
เลย
บวกกับลูกชิ้นนี่นะได้เรื่องเลย
วันนี้เยอะเลย
วันนี้ได้กินเยอะ